สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผม thekookna Channel วันนี้คลิปนี้ตอนนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวรอบโลกผ่านเทศกาล Halloween จากแฮชแท็ก ไอ จี โอเคทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าช่องกุ๊กชอบดู ไอ จี มาก แล้วก็เปิดวาร์ป ไอ จี บ่อยๆ วันนี้ Halloween โดยที่ไปไหนไม่ได้ ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถปาร์ตี้ได้ แต่เรามีแฮชแท็กให้เราไปดูแฮชแท็กต่างๆจากทั่วมุมโลกต่างๆที่เข้ามาแฮชแท็กใน ไอ จี กัน โอเคพร้อมแล้วเราไปรับชมเทศกาล Halloween ผ่านแฮชแท็ก ไอ จี Instagram กันเลย ไป ดูซิว่าจะเจออะไรมั่ง นี่เลย โอ้โห มาถึงคนไทยคนแรกเลยวะ นี่เลย นี่ อืม อันนี้เป็นข่าวเนาะใช่ไม่น่ามีอะไร อ่า มาแล้ว วินาเดชน์ยาย่ามาเก็บตก Halloween ณเดชน์ยาย่ามาแล้ว เออ เอลกับมนุษย์หินเหรอ อยู่ป่า เออ โอเค นี่ก็คนไทยคนหนึ่งจำได้ป่ะใครใช่ป่ะเบียร์เดอะวอยซ์แฟนวาน้อยเบคอน มาแบบแนวแม่มดหน่อยๆนะ เออ โอ้โอ้เดี๋ยวกูผ่อนเสียงก่อนนิดนึงเข้าที เออ มา ต่อไป ชึบต่อไปเลยอดูบิส ไม่รู้ประเทศจากอียิปต์แล้วเนี่ยอดูบิส เทพแห่งเหมือนยมทูตประเทศแห่งความตายของอียิปต์ อืม ไม่ได้บอกนะว่าจากแหล่งไหน อุ๊ย OnlyFans ด้วยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าการมาริโอ มาริโอก็เป็นชุดที่คนชอบใส่ นี่น่าจะมาแถบอเมริกาแหละมั้ง เออ แคลิฟอร์เนีย เออ คุณพ่อคุณลูกเปล่าวะ มาริโอ มาริโอกับลุจิ อืม ใส่หน้ากากมือใส่หน้ากากอยู่เลย อืม โอ้สวยสวยสวย มาริโอคนนี้สวยจัง มาริโอมีดาบเจไดด้วยนะ <laughs> ตัวม่วงนี่ อ่า นางเอกเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสในดิสนีย์ อ่า นี่คนไทยปะเออ ไม่ใช่ นี่คนเกาหลี ไม่ใช่เกาหลี Halloween ก็ดูเป็นผีแบบสวยๆ เหมือนโปเยโปโลเย เย็ดเค เด็กยุคนี้จักไหมเนี่ย เอ่อ นี่คนไทยอีกคนหนึ่งนะ คนไทยคนหนึ่ง เออ คนไทย นี่นะ ไทยแลนด์ เปิดปีเดียวกูด้วย หนึ่งเก้าเก้าเก้า เอ้ย หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อือหือ โอเค ไปดูนี่ ว้าว สาวๆ เป็นเมดไทยเหรอ นี่ประเทศไทยเหรอ เออ ใช่ปะ มันไทยหรือไม่ไทยวะ กูว่าไม่ใช่ไทย ออกเกาหลี คนเกาหลี เออ ว้าว ก็ยังมีแมสอยู่นะยังมีแมสเออ ผีเมธผีบักละเยียกับแคทวูแมนตัวซ้ายกูน่าจะเป็นน่าจะเป็นสตอร์มปะ เออบัสละเยียตรงกลางแคทวูแมนทางขวาทางซ้ายกูว่าเป็นสตอร์มแห่ง X-Men เอ่อใครเกิดวันนี้วะเนี่ยเลสเตอร์ <laughs> เออ คนอะไรเกิดนี้ก็คนเกิดทุกวันแหละเออกัน Halloween ก็เท่ดีนี่ก็แคทวูแมนแคทวูแมน นี่เอ่ออันนี้เกาลัดเหรอวะ เออไม่รู้นะใช่เกาลัดหรือเปล่านะ นี่มาแล้วทีม A E I O U เออนี่ที่ไหนเนี่ย กูว่าหน้าคล้ายๆคนไทยอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะ เออไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยโอเค อืมอุ้ยน้องหมาน้องหมาก็อยู่คู่กับ Halloween ดีนะน้องหมาน้องหมาจะ เจ้าของช่องมาแต่งวัน Halloween ธีมเนี่ยเออเยอะแยะ น่ารัก Wonder Woman Wonder Woman อืม แล้วก็นี่อะไรเนี่ย The Purge คล้ายๆ The Purge แล้วคิดถึง The Purge อะใส่หน้ากากไง เออ นี่เด็กๆของญี่ปุ่นเด็กๆญี่ปุ่นนี่ เต้น Halloween นะ นี่ก็เต้นอยู่สตูเนาะ ถ้า ญี่ปุ่นก็ ดาบพิฆาตอสูรน่าจะมาแรงแล้วว่านะกูว่านะ ชืบนี่ตกแต่งบ้านที่ต่างประเทศเนี่ยจะเป็นแถบ ยุโรปอเมริกา เออดูดู ตกแต่งสวย แล้วก็มีอะไรอีก หนูน้อยบกแดงเหรอแล้วหมาป่าอยู่ไหนเนาะหนูน้อยบกแดง ใส่แมสนะทุกคนก็ใส่แมสนี่ก็สวยเป็นเทพธิดาเลย นี่อะไรเอ่ยอ๋อกูกดเร็วไปกูขอโทษด้วย Happy Halloween โต๊ะเวทมงเวทมนต์มีมีเพลงเปิดด้วยนะโน้ตบุ๊กเปิดเพลง ปาร์ตี้ Halloween ท่านเขาท่านเขา โอ้ว้าวมีสาวๆด้วยท่านเขาโอ้ยสาวเต็มเลย <laughs> มีหนุ่มพยาบาลนะ <laughs> เออน่ารักดีปาร์ตี้นี้ <laughs> แอนนี่ตุ๊กตาหมีเห็นแล้วคิดถึงแอนนี่ในเกม แอล โอ แอล เลยเออ League of Legends แช็กกี้ แม่มด อืม โอเคต่อไปอุ้ยเด็กน้อยกับฟักทองปาวานก็ใส่ชุดฟักทองนี่นี่นี่โคมไฟฟักทองอ๋อ หัว หัวเป็น แมงมุมมีคุณแม่หัวกะโหลกดอกกุหลาบ เวนอมเวนอมเวนอมก็จะเข้าฉายนะในประเทศไทยใกล้ฉายแล้วนะเวนอมเวนอมถ้าจะไม่ผิดเวนอมน่าจะเข้าธันวาเออเข้าธันวานะถ้าตารางเออ นี่ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากคนนี้ก็แต่งแอปแต่งหรือแอปเนี่ย แต่งแต่งหน้าเออแต่ง ที่กูเห็นมาอ๋ออียิปต์มานี่อีกแล้วฟาโรห์เหรอฟาโรห์สฟิงค์สฟิงค์สฟิงค์นิวเม็กซิโกอเมริกานี่ก็อเมริกา อ๋อส่วนใหญ่เราจะเห็น ประเทศไทยมีแรกๆแล้วก็หายไปเนาะนี่อะไรนะสกูปี้ดูตัว พระเอกกับไอเนี่ยไอผู้หญิงอะใส่แว่นอะเออสกูปี้ดูชัวร์เลย แล้วก็มีเด็กน้อยหนูนั่นแหละ เนอะนี่เป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์เออธีม Halloween นี่ประเทศ น่าจะภาษา ไต้หวันไอ้เกาหลีภาษาเกาหลีอืม อืมแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูปิดไลน์ก่อนกูขอโทษ เออ แป๊บนึงนะกูออกไลน์ก่อนแป๊บนึงกูขอโทษนะครับคุณผู้ชม อืม โอ้ดังใหญ่เลย โอ้ อืมโอเค มาต่อ นี่อาหาร มีอะไรบ้างเนี่ย ขนม ไส้กรอก ดู ฟักทองดูเป็นเลือดดูป้ายหลุมศพเป็นคุกกี้คุกกี้ลูกตากูว่าน่าจะลูกตา นี่แก๊งนี้ใส่หน้ากากอะ โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ยเอเลี่ยนก็มา โอ้โหโตที่บันเทิงกันแล้วเนี่ย โอเคโจ๊กเกอร์มาแล้วโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ก็เป็นของคู่กับ Halloween นี่นะเออของคู่กับ Halloween แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ญี่ปุ่นด้วยนะที่บอกว่ามีคนแต่งหน้าแต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์แล้วเอามีดไล่แทง มาแล้วนี่ อ่าอะไรนะแก๊ง มันนี่ไฮเออ แก๊งมันนี่ไฮ นี่อะไรเอ่ย คิดว่าอะไรเฮลิควินเหรอ คิดออกไม่ออกอ๋อเต้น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  Halloween สนุกครับสนุกครับดู แฮชแท็กแม่มด ก็เป็นปีเตอร์แพนเหรอ จิงเกอร์เบล อ๋อ อ๋อ นี่อยู่ที่ นี่แหละที่ โอ้เขาอยู่ที่ นี่อยู่ที่จีนเลยเนี่ยแฮชแท็ก Chinese เนี่ยโอ้ ที่จีนแต่ว่าเป็นชุมชนฝรั่งก็เหมือนข้าวสารละมั้งเออ เออเด็กจีนอยู่นี่อ่ะอ่าเด็กๆก็สนุกเลยเนาะว่า เออ เออ นี่อิทอิทหนังผีที่มาแรงนะ นี่ก็ดูสไตล์ ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยโอ้หล่อนะผู้ชายคนนี้หล่อนะ เออผู้ชายผู้หญิงวะ ก็ผู้หญิง เออ ว่าผู้หญิง นี่อะไรเอ่ย Tomb Raider กับ Indiana Jones นักผจญภัยทั้งคู่ครับ Halloween Halloween อย่าว่าแต่น้องหมา น้องแมวก็มา น้องแมว น้องแมวไม่ได้มาอะไรมาก ใส่ชุดอะไรวะ ใส่เจ้าของ น่าจะ อ่า เจ้าของไม่พอใจทาส ก็คือมนุษย์ นี่น่ารัก นี่ นี่น่าจะเกาหลี แต่ตัวเป็นกุ๊กไก่ใส่เมนน่ารัก โอ้ งานงาน Halloween เด็กๆเนาะที่เกาหลี มีอะไรเฉาด้วย <laughs> มีนี่ด้วยแข่งสควิดเกม <laughs> ส่วนใหญ่ก็ฟักทองได้ขนมเต็มเลย โอเคต่อไป ต่อไป นี่แก๊งเด็กๆ นี่แก๊งเด็กๆ Halloween กินพิซซ่านี่น่าจะโรงเรียนอินเตอร์ในประเทศจีนหรือมั้ง เพราะว่ามีคนเหมือนคนเอเชียเยอะกว่า เนาะหลังเออนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่หน้ากากนี่จากหนังเรื่องอะไรนะ เด็กเออนี่หน้ากาก The Purge หน้ากาก The Purge นี่ นี่น่าจะแถบแอฟริกาเหรอเออ มาสังสรรค์ตามถนน โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งหรือเม็กซิโก เออ นี่ไม่รู้อะ โคลาโดเหรอ หรือว่าอะไรอะ อินเดียที่อินเดียที่อินเดีย นี่นี่กี้เมื่อกี้สองคนเมื่อกี้นี่ เออ <laughs> อะไรนะ สกูปปี้ดูกู <laughs> สกูปปี้ดูเลี้ยงแมวนี่เท่มากใส่แว่นนะนี่ปาร์ตี้เช้าเช้าเราสาวชุดหนังก็มา นี่ โอ้ สวยว่ะ อันนี้ก็จากหนังเรื่องอะไรนะ ที่เบบี้โยดาอ่ะโจไดเอ้เจไดแหละ แต่ว่านี่เป็นชาวไม่ดูนะ เออ ถอดหน้ากากเออเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ ดาร์คเวเดอร์เออมาต่อไป น่าจะมาแถบแถวอเมริกาเนาะเริ่มคึกคืนแล้วกลางคืนนี่โอ้โห สาว อือหือ จะตินปะเมื่อกี้จะตินปะกูว่าจะตินนะ ลิซ่ากับ โรสเจนิสนะ <laughs> เจนิสคอสเพย์เป็นลิซ่าใช่ป่ะแล้วลิซ่าก็แต่งตัวเป็น Squid Game ใช่ป่ะเออ นั่นแหละก็เห็นนิทรรศการแห่งความทรงความสูงเนาะ นี่ก็เอ่อ Wonder Woman Iron Man แล้วก็ Spider-Man กัปตันอเมริกา โอ้บ้านนี้ก็น่ารักดีบ้านนี้น่ารักดี อืม ช็อตขนมของขวัญโอ้แม่น่ารักเนาะ นี่ Darth Vader เนาะเออข้างหลังมีตัวอะไรวะ อืมตัวอะไรไม่รู้ <laughs> บรรยากาศก็น่ารักดี อิดโหนี่ อันนี้กูให้รางวัลเลยคนนี้ประทับใจกูมากเลยคนนี้โอ้แต่งแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวลูกโป่งลูกโป่งให้รางวัลอันดับหนึ่งเลยตอนนี้อันดับหนึ่งเลยเอออันดับหนึ่งเลยโอ้โหเท่มาก โอ้โห นี่แฮร์รี่ควีนแฮร์รี่ควีนแฮร์รี่ควีนก็ของผู้หญิงเนาะมาคู่กับโจ๊กเกอร์ผู้ชายเนาะ เออเด็กๆคุณแม่คุณพ่อคุณลูกสไปเดอร์แมนก็ได้รับความนิยมนะเออชุดฮีโร่ก็มา นี่น่าจะประเทศญี่ปุ่น แต่งหญิงนี่ <laughs> แบ็คแมนกับสไปเดอร์แมนนี่ตีคู่มานะสำหรับเด็กๆแล้วก็มีวันเดอร์แมนสำหรับผู้หญิง แม่มดของคลาสสิกอยู่แล้ว แค่นี้ทำเหมือนคาวิสสกอตเลย เออ น้องหมาอีกแล้วนี่น้องหมา น้องหมาให้ดูดูน้องหมากับ Halloween นี่มาไม่มาเน้นหล่อมาเน้นหล่อครับมองคอโอ้โหหล่อจริง โอเค นี่เซ็นทรัลประเทศไทยเซ็นทรัลเวิลด์เราสามคนต้องมีฝ่ายใด ฝ่ายไปเขาเลือกฉันนะดูมือเขา อ๋อมี Squid Game ข้างหลังด้วย นี่อะไรนะที่หนึ่งศูนย์หนึ่งดัมเมเชียนอ่ะ เอ่อตัวร้ายอ่ะกูยังไม่ดูเลยเพราะว่ากู อยากดูในโรงอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าโรงถ่ายป่ะนะในดิกูก็เป็นดิสนีย์พลัสนะเออ โอเค นี่ก็จ็อกเกอร์นี่จ็อกเกอร์แต่งเต็มนี่จ็อกเกอร์เวอร์ชันล่าสุดที่แต่งแต่งหน้านี่ไม่ได้แต่งเบ้าเยอะ โอเค เดี๋ยวดู นี่นี่ฉันขอขนมเดี๋ยวเปิดเสียงกัน
And then go back in. So.
ทีฟอร์ที
Trick or treat.
ได้ปะ ได้ปะ ได้ปะได้ดิต้องได้ ว้าวเบลเลอร์เลย นี่แต่งเป็น เกวดไม่ใช่อะไรนะใน X-Men น่ะ
When we go back to my house,
ใน X-Men น่ะที่เป็นอะไรนะ ที่แต่ละดูพลังอ่ะเออเกลหรือเกลปะเกลน่าจะเกลเออกูจำชื่อไม่ได้ โอเค ได้ของด้วยน่ารักโอเคครับ เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยแต่ง เนี่ยคนนี้พี่คนเนี่ยคนนี้พี่คนนี้แต่ง โอเคครับเปิดเพลงทีนึงใกล้ละคลิปนี้ก็ไม่มีประมาณเนี้ยเออ เอา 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 อุ้ยสาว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 ก็ต้องดูสิครับ โอ้ยสาวสวยด้วย นี่ก็เกาหลี แม่มด อือฮึ เด็กน้อยน่ารัก <laughs> นี่แต่งเป็นทูตนะตัวทูตตัวทูตกูเคยดูหนังอยู่ เอ่อ Powerpuff Girl เหรอเออ <laughs> โอเคกันโอ้โหจอกลิ่นกล้ามเลอะเลยโอ้โห อ่านี่กูให้อันดับอันดับสองอ่ะอันดับสองอันดับหนึ่งยังเป็นเด็กที่แต่งอีกอันดับนี่ก็อันดับสองเลยเป็นคอสเพลย์เป็นอะไรนะ Powerpuff Girl เหรอ โอเค น่ารักดีส่วนใหญ่เขาก็แต่งเฉยๆเนาะไม่ได้เข้าประกวด น้องแมวอูแมวตกใจเย้แมวอย่างสีสวัสดิ์อ่ะ <laughs> เออ มันนี่ไฮเดือดเหลือเกิน ก็ นี่ก็มาว่ะ อ่าคามูกับไอ้ผู้คุมกฎ <laughs> นี่น่าจะคนเดียวไม่กี่ป่ะเออเฮ้ยคนละคนคนละนี่คนไทยอ่ะเนี้ย เออ Halloween ปีกดกดหัวใจเลยนี่สุดยอดเอา เอากดคนละคนว่ะ Halloween ปีนี้ใส่ชุดแฟชั่น เลยชอบขอบคุณพี่เจี๊ยบมากแต่งหน้าให้เฮ้ย เออเออเออ ดูหน่อยจิ เขาก็แต่งเยอะนะเออเออเออ โอเค ก็ นี่แก๊งนี้โอ้โห โอ้โห มากันเป็นแก๊งสนุกสนาน A I O U ผู้คุมกฎอ่าไอไอไอคนแก่อ้วนที่เป็นสิงโตแล้วก็เด็กศูนย์ ศูนย์หกเจ็ดน่าจะเป็น ไอ้นั่นแหละมั้งมาเฟียป่ะแล้วก็มีคนคุมกฎสี่เหลี่ยม โอ้โหมีน้ำตรงน้ำตาลของขวัญด้วยประเทศเกาหลี อีกง่ายๆนะเออโอ้โหขนมเต็มโต๊ะเลยสควิดเกม นั่งแกะ <laughs> มีหมายเลขนะสี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งชัวร์เลย โอเค นั้นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการพาไปดู Halloween รอบโลกผ่าน instagram ของกุ๊กเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากให้คุณทำคลิปไลฟ์ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วย ใกล้ถึงร้อย sub แล้วถ้าถึงร้อย sub ก็อยากให้ไปถึงร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยตอบต่อต่อไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายดีครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ